くだらない話は思いつくのに。
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับและอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม Countdownkun และผมโอตะบอยนั่นเอง
และอยู่กับผมคุง
แล้ววันนี้จะมาพูดเรื่องอะไร
15 Anime แนวรักโรแมนติกที่ดูแล้วต้องเขินตามมากกันไปเลย ตอนนี้ก็อยู่กันที่ XT แล้วนะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู X1 กับ X2 เนี่ย ก็ไปสามารถหาจัดดูกันได้ในมุมบนขวามือเลย
และมันก็แน่นอนว่า Anime แต่ละเรื่องที่เราหามาเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายอารมณ์นะแต่ที่เราโฟกัสก็คือโฟกัสความโรแมนติกของ Anime เรื่องนั้นนั่นเอง
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเขาดาวกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็มาเริ่มกันเรื่องที่ 15 เลยโอตาบอย
เรื่องที่ 15เนี่ยก็คือเรื่อง Acchi Kocchi นะหรือชื่อไทยก็คือตรงนั้นตรงนี้มีรักนั่นเองส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องออกแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของซึมิคิสาวน้อยสไตล์ซึนเดเระแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้ซึนเดเระจนเกินไปเพราะว่าเธอก็ยังแสดงออกทางท่าทางของเธออยู่บ้างแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็ไม่เคยซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองต่อหนุ่มที่ชอบซึ่งเขาคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอิโอส่วนไออิโอคนนี้เนี่ยก็จะออกแนวซื่อๆนะและดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้เลยว่านางเอกเนี่ยแอบชอบเขาอยู่แต่การกระทำของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ดูจะหวานซะเหลือเกินนะเนี่ยและเท่านั้นยังไม่พอยังมีเหล่าผองเพื่อนที่ติ๊งตองที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ให้ยุ่งเหยิงมากขึ้นไปอีกและ Anime เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในชีวิตประจำวันชิลๆกันไปเลยก็สำหรับใครที่ชอบ Anime ที่มีเนื้อหาไม่ดราม่าดูสบายๆเพลินๆ Anime เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยและอย่างหนึ่งนะตัวละครของ Anime เรื่องนี้เนี่ยก็ออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลยนะส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกที่ซื่อๆที่ไม่รู้เลยว่านางเอกของเราเนี่ยแอบชอบเขาอยู่กับนางเอกที่ไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปเนี่ยจะลงเอยยังไงก็ต้องไปหาติดตามชมกันเอา
และ Anime เรื่องนี้ก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็มาต่อเรื่องที่ 14 โลตาบอย
เรื่องที่ 14นะคือเรื่อง Tada-kun wa Koi wo Shinai นั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือทาดะคุงไม่ได้ตกหลุมรักส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของทาดะมิซึโยชินะหนุ่มที่ไม่เคยมีความรู้สึกรักใครมาก่อนซึ่งมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่เขาถ่ายรูปต้นซากุระทำให้เขาได้พบกับเทเรซ่าสาวน้อยที่มาจากต่างแดนที่พอถึงญี่ปุ่นเนี่ยเธอก็ได้หลงทางเลยนะและหนุ่มทาดะเนี่ยก็อาสาพาเธอมายังร้านกาแฟของคุณตาของเขาเพื่อที่จะหาทางช่วยเธอแต่มันก็เป็นความบังเอิญซึ่งที่พักของเทเรซ่าเนี่ยดันมาอยู่ใกล้ๆร้านกาแฟของคุณตาของทาดะนั่นเองและเท่านั้นยังไม่พอเทเรซ่าเนี่ยก็ยังเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาอยู่ในโรงเรียนเดียวกับทาดะอีกต่างหากโอ้โหนี่มันพรหมลิขิตชัดๆแต่ทว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่รู้จักคำว่าความรักมาก่อนและมันก็กำลังจะเติบโตขึ้นท่ามกลางพวกเขาทั้งสองด้วยนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราววุ่นๆของ love comedy ที่สุดแสนจะน่ารักคือผมหมายถึงนางเอกนะก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่แนวหวานๆหน่อยแต่ก็มีดราม่านิดๆแต่ก็เรียกได้ว่าจบสวยเลยนะก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาด
แล้ว Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย แถมก็ยังสามารถหารับชมได้ในบิลิบิลิด้วยนะ ก็ไปต่อเรื่องที่ 13 โรตาบอย
เรื่องที่ 13 เนี่ยก็คือเรื่อง Ao Haru Ride นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือบันทึกใสจากวัยฝัน ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าฟุตบะ เธอเนี่ยก็เรียนอยู่ชั้นม.ปลายแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เคยลืมเพื่อนชายสมัยม.ต้นที่มีชื่อว่าทานากะ และเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรักแรกพบของนางเอกของเราเลยก็ว่าได้ แต่ถึงแม้ว่านางเอกของเราเนี่ยจะพบกับรักแรกของเธอแล้วก็จริง แต่ทานากะเนี่ยก็ต้องย้ายออกไปอย่างกระทันหันนะคือนัดเขาไว้แล้วเนี่ยแต่ก็ไม่มาตามนัดเนี่ยทำไมทำกันอย่างนี้ ส่วนในปัจจุบันเนี่ยนางเอกของเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เพราะว่าในอดีตอ่ะเธอเคยถูกเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเนี่ยกีดกันไม่ให้เข้าพวกด้วย แล้วก็ต้องมาเหงาอยู่คนเดียวโอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วย
โอ้โห อยู่เฉยๆอย่าดีแล้ว
จนกระทั่งวันหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ได้พบกับนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่นะ และเขาคนนั้นก็หน้าตาเหมือนกับทานากะมากเลย แต่ทว่าเขาคนนี้เนี่ยกลับมีนิสัยที่แตกต่างจากทานากะสมัยม.ต้นนะ กลายเป็นคนที่เย็นชาขึ้นนั่นเอง และมันก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆ มากมายกับทั้งคู่ ซึ่งมันก็จะเกิดเป็นเรื่องราวความรักโรแมนติกระหว่างฟุตบะกับชายที่เป็นรักแรกของเธอ ก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีดราม่านิดๆและมีเนื้อหาที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลย
และ Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค และแถมก็ยังหาดูได้ในบิลิบิลิอีกด้วย ก็ไปต่อเรื่องที่ 12 โรตาบอย
เรื่องที่ 12 เนี่ยก็คือเรื่อง Isshuukan Friends นั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือเธอกับฉันเพื่อนกัน 1 สัปดาห์ ส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮาเซยุกิ เป็นนักเรียนม.ปลาย เขาเนี่ยก็สังเกตว่ามีเพื่อนร่วมชั้นของเขาคนหนึ่งที่มักจะอยู่ตัวคนเดียว ซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าฟูจิมิยะคาโอริ และก็ดูเหมือนว่าเธอคนนั้นเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนเลย นั่นก็ทำให้ยูกิหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยเข้าหาเพื่อขอที่จะเป็นเพื่อนกับคาโอริ แต่ในระหว่างที่เขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังคบกันเป็นเพื่อนอยู่นั้นคาโอริเนี่ยก็ได้เผยว่าตัวเธอนั้นเนี่ยจะสูญเสียความทรงจำซึ่งความทรงจำนั้นเนี่ยก็จะเป็นความทรงจำที่ดี หรือเป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับเพื่อนสนิทนะ และเธอก็จะสูญเสียมาในทุกๆวันจันทร์ และพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะ สมกับเป็นลูกเสือสำรองเลย ซึ่งเขาเนี่ยก็จะขอคาโอริเป็นเพื่อนอีกครั้งในทุกๆสัปดาห์เลยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนว love comedy เนี่ยที่พระเอกของเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่อยากจะคบกับนางเอกเป็นเพื่อนเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยก็จะตามขอนางเอกเป็นเพื่อนในทุกๆสัปดาห์ ส่วนนางเอกของเราก็จะ reset ความทรงจำในทุกๆสัปดาห์เช่นกัน แต่ถึงแม้ว่านางเอกจะลืมเรื่องราวที่เคยเป็นเพื่อนกับพระเอกสักกี่ครั้ง แต่เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของพระเอกอยู่ดี
และ Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็ไปต่อเรื่องที่ 11 โลตาบอย
เรื่องที่ 11เนี่ยก็คือเรื่องโทนาริโนะไคบสึคุงนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือหวานใจนายตัวป่วนส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนักเรียนมัธยมปลายคนหนึ่งนะซึ่งเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เย็นชาและก็สนใจการเรียนมากๆเธอนั้นนะมีชื่อว่ามิซุทานิชิซุคุแต่ความวุ่นวายเนี่ยก็ต้องมาเกิดขึ้นกับเธอนะเมื่อเธอเนี่ยไปเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นตัวปัญหามากๆเลยและชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโยชิดะฮารุโดยที่เขาเนี่ยก็ชอบสร้างเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลยนะจนทำให้คนอื่นเนี่ยเดือดร้อนและลำบากใจมากซึ่งจริงๆแล้วนั้นเขาเนี่ยเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะแต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยมีนิสัยที่ใจร้อนมากไปหน่อยและไอฮารุเนี่ยมันก็ได้มานั่งข้างๆกับชิซุคุด้วยนะนั่นก็ทำให้ชีวิตของนางเอกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนับตั้งแต่เธอเนี่ยได้มาพบกับไอฮารุคนนี้นี่เองเพราะว่านอกจากนางเอกของเราเนี่ยจะต้องปวดหัวกับเรื่องเรียนแล้วก็ยังต้องมาวุ่นวายกับเรื่องราวต่างๆที่พระเอกของเราเนี่ยได้ก่อขึ้นแต่มันก็สมชื่อเรื่องแล้วนะหวานใจในตัวป่วนเนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวโรแมนติกคอมเมดี้ในโรงเรียนและเรื่องราวสุดป่วนแถมวุ่นวายของทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลย
นุกแน่นุกแน่ และ Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด1ภาค แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย แถมยังหาดูได้ในบิลิบิลิอีก ก็ไปต่อเรื่องที่ 10โลตาบอย
เรื่องที่ 10เนี่ยก็คือเรื่องคิมินิโคโดเกะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือฝากใจไปถึงเธอส่วนเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวคนนึงนะที่มีชื่อว่าคุโรนุมะซาวาโกะซึ่งเธอเนี่ยก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นผีทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะเพราะว่าออร่าที่ออกมาจากตัวเธอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดมนเลยทีเดียวและแถมหน้าตาภายนอกของเธอเนี่ยก็ยังเหมือนซาดาโกะด้วยนะถ้าจะถามว่าซาดาโกะคืออะไรเนี่ยซาดาโกะเนี่ยก็จะเป็นผีผู้หญิงของญี่ปุ่นนะที่ผมยาวๆและใส่ชุดสีขาวๆและก็จะออกมาจากบ่อน้ำนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยก็จะมีนิสัยที่ขี้อายเวลาที่จะต้องพบเจอหรือพูดคุยกับคนอื่นๆนั่นก็ทำให้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้เธอนะแต่ว่าตัวนางเอกของเราเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นเพื่อนกับคาเซฮายะโชตะซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มที่สดใสอารมณ์ดีและยังเป็นศูนย์กลางของห้องเลยก็ว่าได้แถมยังเป็นพระเอกของเรื่องนี้อีกต่างหากโอ้โหครบจริงๆคนคนนี้ก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวน่ารักน่ารักสดใสจบแบบ happy แบบโคตรจะ happy เลยนะก็แนะนำเรื่องนี้เลย
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าหวานกันเลยทีเดียว และ Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด2ภาค ก็ไปต่อเรื่องที่9โลตาบอย
เรื่องที่9เนี่ยก็คือเรื่องคาโนโจโมคาโนโจนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือจะคนไหนก็แฟนสาวซึ่ง Anime เรื่องนี้ก็เป็น Anime ที่ใหม่แกะกล่องเลยนะเพิ่งฉายมาได้แค่ไม่กี่ตอนเองและเรื่องราวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาใจสายฮาเลมเลยนะซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มมัธยมปลายคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่านาโอยะโดยที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมากเลยแถมเขาก็ยังมีแฟนสาวที่สุดแสนจะน่ารักที่มีชื่อว่าซากิแต่ในขณะที่เขากำลังมีความสุขที่ได้คบกับซากิอยู่นั่นเอง จู่ๆก็ได้มีสาวน้อยที่สุดแสนจะน่ารักอีกคนนึงมาสารภาพรักกับเขา ซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่านางอิสะ และเพราะว่านาโอยะเป็นคนที่ซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเอง จึงทำให้เขาเนี่ยอยากจะตอบรับความรู้สึกของนางอิสะ บวกกับทั้งนาโอยะเนี่ยมันก็มีใจให้นางอิสะอยู่เหมือนกัน และพระเอกของเราเนี่ยก็นึกข้อเสนอดีๆขึ้นมาได้เลยนะ โดยการที่เขาเนี่ยจะไปขอร้องซากิเพื่อที่เขาจะได้คบซ้อนอย่างเป็นทางการ โอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ยไอ้หนุ่มไอดอลผมเลย ก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวฮาเลมโรแมนติกคอมเมดี้เนี่ยและนิสัยของพระเอกก็จะตรงไปตรงมาก็แนะนำเรื่องนี้เลย
ซึ่ง Anime เรื่องนี้ก็สามารถหาชมได้ใน Bilibili กับ Muse Thailand ด้วยนะ ก็ไปต่อเรื่องที่8โลตาบอย
เรื่องที่8นั่นก็คือเรื่องอิซุดะเตะโบคุระโนะโคอิวะอะไรสักอย่างนี่แหละ หรือชื่อไทยก็คือรักเราห่างกันแค่ 10 เซนนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นขึ้นในวันพิธีปฐมนิเทศของโรงเรียนมัธยมซากุระกาโอกะ ซึ่งก็จะมีเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอดามิโอะเธอเนี่ยได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซริซาวะฮารุกิซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองคนนี้เลยนะ และก็นับตั้งแต่วันนั้นเลยนะ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้สนิทกัน เนื่องจากว่าบ้านของมิโอะและก็ฮารุกิเนี่ยอยู่ใกล้กันนั่นเอง นั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยจึงต้องเดินทางกลับบ้านด้วยกันบ่อยครั้งเลย ส่วนตัวของฮารุกิที่เป็นที่รักของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และมีวันหนึ่งในระหว่างทางกลับบ้านของทั้งสองคนเนี่ยมิโอะก็ได้ถามฮารุกิว่ามีคนที่ชอบอยู่ไหม ซึ่งฮารุกิเนี่ยก็ตอบว่ามีสิ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ถามมิโอะกลับไป ตัวมิโอะเองเนี่ยเธอก็ได้ตอบกลับไปว่ามีเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นก็มีเพียงแค่บรรยากาศที่เงียบสงบ และระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็มีเพียง 10 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ว่าถึงแม้จะมีระยะห่างเพียงแค่ 10 เซนติเมตร พวกเขาทั้งสองก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้กันได้ ก็สำหรับใครที่กำลังตามหา Anime ที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบกันตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่กล้าสารภาพรักต่อกัน และคนในใจของทั้งสองคนที่เขาทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ชอบจะใช่กันและกันหรือเปล่า ก็แนะนำเรื่องนี้เลย
และ Anime เรื่องนี้ก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด1 ภาค 6 ตอน แล้วก็ยังมีเป็นมูฟวี่ด้วย ก็มาต่อเรื่องที่7โลตาบอย
เรื่องที่7เนี่ยคือเรื่อง 3D Kanojo Real Girl นั่นเองนะ ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกี่ยวกับหนุ่มโอตาคุคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่าสึซุยฮิคาริ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ไม่เข้าสังคมหรือว่าคบกับเพื่อนคนอื่นเลย เนื่องจากว่าเขาเนี่ยตอนเด็กเคยถูกเพื่อนผู้หญิงล้อ และทำให้เกลียดผู้หญิงไปด้วยเลย แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาได้มาทำความสะอาดสระน้ำร่วมกับอิการาชิอิโรฮะสาวสวยในโลกจริง ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ถูกกับเธอเลย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามภายหลังเนี่ยพระเอกของเราก็ได้ช่วยเธอจากนักเรียนคนอื่นที่มายุ่งกับเธอ นั่นจึงทำให้เธอเนี่ยมาตีสนิทกับพระเอกแล้วก็ขอคบเขา แต่ด้วยความที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นโอตาคุแล้วก็ชอบคิดไปเอง จึงทำให้เขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ยอมเปิดใจให้กับนางเอกของเราง่ายๆ ก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนวโรแมนติกที่มีฉากน่ารักฟินๆและนางเอกเนี่ยเป็นสายลุกซึ่งหาดูได้ยากก็แนะนำเลย Anime เรื่องนี้
แถม Anime เรื่องนี้ก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด2ภาคดูกันไปช่ำๆ ก็ไปต่อกันเรื่องที่6โลตาบอย
เรื่องที่6เนี่ยก็คือเรื่อง Just Because นั่นเองนะ เรื่องราวเนี่ยก็จะเริ่มในช่วงฤดูหนาวของมัธยมปลายปี 3 ใกล้จะจบเทอม 2 ก่อนที่จะจบการศึกษา นั่นก็มีเด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิซึมิเออิตะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องย้ายกลับมาเรียนที่บ้านเกิด และได้พบกับเพื่อนสมัยมัธยมต้นที่จากกันมาร่วม 4 ปี และนั่นก็ทำให้เขาได้พบกับนัตสึเมะมิโอะซึ่งเป็นสาวที่เขาแอบชอบตอนสมัยม.ต้น แต่เธอก็มีคนที่เธอชอบอยู่แล้วนะ นั่นก็คือโซมะยูโตะแต่ไอ้บักคำยูโตะเนี่ยมันก็ดันไปชอบกับโมริคาวะฮาซุกิ แต่โมริคาวะเนี่ยก็เป็นสาวที่ตั้งใจเรียนและก็ไม่สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ นั่นก็จะทำให้กลายเป็นเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนระหว่าง 4 คนนี้ ซึ่งมันก็จะมีทั้งความผิดหวังและสมหวังปะปนกันไป ก็สำหรับใครที่ตามหา Anime แนวโรแมนติกที่มีดราม่านิดๆแต่ว่าก็จบแบบ happy ending แน่นอนเนี่ยก็แนะนำเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะติดตาม ก็ฟินๆกันไป
แล้ว Anime เรื่องนี้ก็สามารถหาดูได้ในบิลิบิลิด้วยมีด้วยกันทั้งหมด1ภาค ก็ไปต่อกันเรื่องที่5เลยโอตาบอย
เรื่องที่5เนี่ยคือเรื่อง Kokoro Connect นะ หรือชื่อไทยก็คือเชื่อมหัวใจสลับร่างโอระเวง เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับสมาชิกชายหญิง 5 คนของชมรมวิจัยวัฒนธรรม แห่งโรงเรียนมัธยมปลายยามาโบชิ เมื่อสมาชิกทั้ง 5 คนนี้เกิดมีการสลับร่างระหว่างกันขึ้น และผลจากการสลับร่างเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขาค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของกันและกัน ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ต้องการที่จะทดสอบอะไรบางอย่างกับพวกเขา และนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆ นั้นให้ได้ แต่เหตุการณ์ที่พวกเขาสลับร่างกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับ Anime เรื่องนี้ เพราะว่าจะมีเหตุการณ์อื่นๆ เกิดขึ้นตามมาอีก เนื่องจากสิ่งมีชีวิตปริศนาเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะมีจุดประสงค์ที่จะต้องการทดสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์ ก็สำหรับใครที่กำลังตามหา Anime แนวโรแมนติกแต่ว่าก็มีความแฟนตาซีนิดๆและพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็อยู่ชมรมเดียวกันก็แนะนำเรื่องนี้เลยไม่ควรพลาด แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Anime เรื่องนี้เนี่ยอาจจะหักมุมสักนิดนึงนะ
แถม Anime เรื่องนี้ก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด1ภาค และก็สามารถหาดูได้ในบิลิบิลิด้วย ก็ไปต่อเรื่องที่4เลยโอตาบอย
เรื่องที่4นะคือเรื่องมาคาคุนินเดชินโคเคนั่นเองนะ หรือชื่อไทยก็คือแก๊งอลวนคู่มั่นอลเวง เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นในวันเกิดอายุ 16 ปีของเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโคเบนิซึ่งเธอเนี่ยอาศัยอยู่กับแม่และพี่สาวของเธออย่างปกติ แต่ทว่าเธอเนี่ยต้องมาพบกับเรื่องประหลาดใจ เมื่อได้พบกับฮาคุยะ ซึ่งเป็นคู่มั่นที่เธอไม่รู้จักเลยนะ แถมชายที่ชื่อฮาคุยะคนนี้เนี่ยก็ดูเงียบๆนิ่งๆ แล้วก็มืดมน แต่เมื่อโคเบนิเนี่ยได้มาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น เหตุการณ์ต่างๆ ก็ทำให้โคเบนินึกได้ว่าเธอเนี่ยเคยพบกับฮาคุยะมาก่อน และก็ได้รู้ความจริงอีกว่าฮาคุยะนั้นน่ะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ก็สำหรับใครที่กำลังตามหา Anime แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่พระเอกของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนางเอกเป็นอย่างมากเลยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็แสดงออกทางอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง ส่วนนางเอกของเราเนี่ยก็จำเรื่องราวที่เคยพบเจอกับพระเอกมาก่อนไม่ได้นะ เลยทำให้เธอเนี่ยไม่ได้สนใจพระเอกอะไรขนาดนั้น
ก็มาต่อกันเรื่องที่3โลตาบอย
เรื่องที่3เนี่ยก็คือเรื่องไคโชวะเมดสมานั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือสาวเมดผจญหนุ่มสุดป่วนส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมปลายชายล้วนที่มีชื่อว่าเซกะซึ่งได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนสหศึกษาและก็ได้มีนางเอกของเราที่มีชื่อว่าอายุซาวะมิซากิซึ่งเธอเนี่ยด้วยความโชคร้ายเพราะว่าผู้เป็นพ่อของเธอได้สร้างหนี้สินเอาไว้แล้วก็ได้หายตัวไปเธอจึงต้องอยู่กับแม่และน้องสาวส่วนสาเหตุที่เธอได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ก็เพราะว่าค่าเทอมมันถูกนั่นเองแต่เธอเนี่ยก็ต้องมาพบกับปัญหาใหญ่นั่นก็คือความไม่เป็นระเบียบของนักเรียนชายในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำและไม่ยอมกดส้วมไปจนถึงการแต่งกายที่ผิดระเบียบนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะเลยต้องไต่เต้าขึ้นมาจนได้มาเป็นประธานนักเรียนและเธอเนี่ยก็ได้เป็นประธานนักเรียนหญิงคนแรกของโรงเรียนเลยนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงโรงเรียนไปในทางที่ดีขึ้นตามแบบฉบับของเธอนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยเป็นประธานนักเรียนที่จริงจังไปกับทุกเรื่องแต่หลังเลิกเรียนเนี่ยเธอก็จะทำงานเป็นเมดสาวที่ร้านอาหารเพื่อที่จะช่วยค่าใช้จ่ายทางบ้านจนกระทั่งอุซุอิทาคุมิชายหนุ่มที่ดูมาดนิ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนขี้แกล้งเลยนะได้รู้ความลับของเธอเข้านั่นก็ทำให้นางเอกของเราเนี่ยรู้สึกว่าหมดกันมาดของประธานนักเรียนที่สะสมมาเป็นปีๆก็สำหรับใครที่กำลังตามหา Anime ที่พระเอกสุดป่วนของเราเนี่ยได้ร่วงรู้ความลับของนางเอกและนางเอกที่จริงจังไปซะทุกเรื่องเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เลยและ Anime เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแนว love comedy ด้วยนะ
แถม Anime เรื่องนี้ก็ยังมีด้วยกันทั้งหมด1ภาค ก็ไปต่อเรื่องที่2เลโอตาบอย
เรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องริเคกะโคยนิโอชิตะนั่นเองนะหรือชื่อไทยก็คือพิสูจน์นิยามความรักด้วยหลักวิชาสายวิทย์ส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของฮิมุโระอายาเมะและยูกิมุระชินยะนะซึ่งพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นนักวิจัยที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับการทำงานแต่อยู่มาวันหนึ่งฮิมุโระเนี่ยก็ได้เผยว่าเธอนั้นชอบยูกิมุระนะแต่ด้วยความที่เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาทั้งสองจึงเริ่มการทดลองหาทฤษฎีพิสูจน์เรื่องของความรักเช่นการนิยามคำว่าชอบไปจนถึงการทดลองเดทกันเลยนะและมันก็แน่นอนว่าเมื่อเป็นการทดลองเนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากน่ารักน่ารักฟินๆระหว่างทั้งสองคนนี้กันเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่ชอบ Anime แนว love comedy และพระเอกของเราเนี่ยเป็นหนุ่มแว่นและดูสุขุมมาดนิ่งส่วนนางเอกเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นสเปคใครหลายๆคนและอีกทั้งยังมีลายเส้นที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะก็เด็กวิทย์นี่ก็ไม่ควรพลาดกันเลยนะ
และ Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด1ภาค และก็ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศภาค 2 แล้วด้วย ก็มาถึงกันเรื่องสุดท้ายและเรื่องที่1เลยโอตาบอย
เรื่องที่1เนี่ยคือเรื่องซุกิกะคิเรอินั่นเองนะส่วนเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอิซุมิโคทาโร่และมิซุโนะอาคาเนะรวมถึงนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้เรียนห้องเดียวกันและก็เพื่อนร่วมห้องอย่างนิชิโอะชินัสึและฮิราทาคุมิโดย Anime เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของการเข้าใจและความรู้สึกของนักเรียนมัธยมต้นปี 3 ที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งชีวิตเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความท้าทายและก็ความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เพราะในช่วงมัธยมต้นปี 3 เนี่ยก็จะเป็นรอยต่อไปสู่มัธยมปลายนั่นเอง นั่นก็ทำให้เราเนี่ยก็ต้องเลือกทางเดินของตัวเองให้ดีเลยนะ ก็สำหรับใครที่กำลังตามหา Anime แนวโรแมนติกที่เนื้อเรื่องเนี่ยก็เป็นธรรมชาติ และก็ดูเหมือนว่าจะใกล้เคียงกับชีวิตจริง ก็ไม่ควรพลาด Anime เรื่องนี้เลย และใน Anime เรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทั้งความรักที่สมหวังและก็ไม่สมหวังนะ แต่ก็เรียกได้ว่าจบสวยเลยทีเดียว
แล้ว Anime เรื่องนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 1 ภาค แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถไปหาดูได้ในบิลิบิลิด้วย แล้วดูเหมือนว่าในบิลิบิลิเนี่ยก็จะขาดไปตอนนึงนะ ซึ่งผมก็บอกไว้เลยว่า Anime เรื่องนี้ตอนจบเนี่ยคือสุดยอดมาก ก็จบกันไปแล้วนะกับ 15 Anime แนวรักโรแมนติกที่ทุกคนดูแล้วต้องเขินตามกันไปเลย
ก็หวังว่าทุกคนก็จะฟินกันตามๆกันไปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับเหมือนเดิม Happy Birthday